สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปและในรายการคนมีองค์
สวัสดีครับ คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
ใครจะตอบเรื่ององค์เทพให้เราได้นะ ติดต่อดูดวงนะครับ แบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook ครับ โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15 และ ID Line โอสิริ16ครับ ตามนี้ครับนะ โอสิริ15นะครับนะ15 และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท็อปณเมตตามหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 ครับนะ AJTOP16 ก็สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ท่านอาจารย์โอ นะ เอาละครับ เดี๋ยวกล่าวราธนาบารมีขององค์เทพพยดาท่านก่อนนะครับนะ องค์มหาเทวี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมเจมาตากีโทคากาลีปิยังมะมะทุติยมปิโอมเจมาตากีโทคากาลีปิยังมะมะตาติยมปิโอมเจมาตากีโทคากาลีปิยังมะมะโอมสุรสวตีมาตาปิยังมะมะทุติยมปิสุรสวตีมาตาปิยังมะมะตาติยมปิสุรสวตีมาตาปิยังมะมะ โอมลักษมีมาตาปิยังมะมะทุติยมปิลักษมีมาตาปิยังมะมะตาติยมปิลักษมีมาตาปิยังมะมะโอมเจมาตากีโทคากาลีปิยังมะมะทุติยมปิสุรสวตีมาตาปิยังมะมะตาติยมปิลักษมีมาตาปิยังมะมะ
โดยท่านอาจารย์โอนะครับนะ เชิญองค์มหาเทพมหาเทวี
ค่ะ
โดยท่านอาจารย์โอนะครับ นี่คือเสียงจริง ที่ท่านอาจารย์โอแม้แต่สั่นกระดิ่งก็ยังเป็นอาจารย์โอนะครับนะ ท่านอาจารย์โอเราเนี่ยนะ ท่านถือว่าเป็นกูรูด้านเทพนะ เอาละวันนี้อาจารย์โอมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังสิ
ค่ะก็เรื่องของใครที่จะตรวจองค์ตรวจเทพให้เราได้บ้างนะคะก็ต้องเป็นผู้มีญาณนั่นเองนะคะ พูดง่ายๆต้องเป็นผู้มีญาณมีสัมผัสนะสามารถสื่อสารได้ระหว่างเทพกับมนุษย์นะคะ
หรือ
คนลักษณะนี้ก็คือจะมีลักษณะที่ว่าอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรของเก่ามาเดิมตั้งแต่ชาติที่แล้วนะคะ มาฝึกสมาธิฝึกปฏิบัติธรรม สวดมนต์กรรมฐานภาวนานะคะ ในชาตินี้ต่อก็จะมีได้นะคะ ในเรื่องของญาณสัมผัสหรือว่าเขาเรียกอภิญญาใหญ่ใช่ไหม
เขาเรียกว่าพลังจิต
พลังจิตด้วยนะคะ
อ ภิญญานี่คือฤทธิ์ที่เกิดขึ้นจากเทวดาเทพพรหม แล้วก็เหล่าผู้ที่มีญาณชั้นสูงแต่ถ้าพลังจิตก็คือผู้ที่สั่งสมบารมีด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิเสริมดวงเสริมราศีโดยท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ท็อปเนี่ยค่ะ
นะ ท่านอาจารย์โอจะมาเล่าให้ฟังถึงวันนี้
พูดเลยค่ะอาจารย์ท็อป
การที่จะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นกูรูที่จะมาเปิดเขาเรียกว่าเปิดองค์เทพพยดาให้เราได้นะหนึ่งครับ การที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้หนึ่งครับจะต้องมีการเขาเรียกว่า ได้รับเทวะองค์การในที่นี้ก็คือมีองค์มีเทพมาอยู่ด้วยตั้งแต่วัยเด็กๆสองจำเป็นว่าจะต้องสั่งสมบารมีมาจากในอดีตชาติครับจนถึงปัจจุบันนะครับนะไม่ใช่ว่าคิดว่าจะมาเปิดดูง่ายๆนะครับเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้เขาต้องอาศัยเขาเรียกว่าทิพจักขุถ้าเป็นเทวดานะทิพจักขุหรือทิพยนิพเนตรทิพยญาณทั้งหลายแต่ถ้าเป็นในมนุษย์เนี่ยเขาเรียกว่าพลังจิต ซึ่งครูบาอาจารย์แต่ละคนเนี่ยจะมีพลังจิตไม่เท่ากันและไม่เหมือนกันการที่เราจะเปิดพลังจิตของครูบาอาจารย์แต่ละคนออกมาได้หรืออะไรได้เนี่ยจะต้องมีความเคารพในครูบาอาจารย์คนที่มาเปิดก่อนนะครับนะถ้าคุณให้ความเคารพต่อครูบาอาจารย์ที่มาเปิดก่อนด้วยการบูชาครูเขาก่อนเนี่ยเขาก็สามารถเปิดให้ได้บางคนเนี่ยถามเข้ามาว่าผมมีองค์อะไรครับฉันมีองค์อะไรอะไรเงี้ยคือจริงๆไม่ใช่คำถามที่จะมาโยนถามแบบนี้ครับจริงๆแล้วต้องมาถึงที่ถึงจะตรวจองค์ตรวจเทพได้เต็มที่ผมพูดตรงๆนะ ไอ้ตรวจไกลๆห่างๆมันก็ตรวจได้แต่ถามว่าตรวจแล้วอ่ะมันก็หายไปเพราะว่าคนเหล่านั้นเขาไม่ได้ใส่ใจเขาแค่อยากรู้ว่ามีอะไรแค่นั้นแล้วก็จบลงตรงนั้นบางคนนะแต่
แต่จริงๆแล้วมันไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ไม่จบแค่นั้นส่วนใหญ่
ถ้าเกิดว่ารู้แล้วเนี่ยว่าเรามีองค์อะไรเนี่ยก็ควรบูชาท่านให้ถูกต้องนะคะ
อืม
อย่างเช่น จะต้องทำอะไรบ้างคนที่เป็นอาจารย์ที่สื่อให้เนี่ยก็จะบอกเอง
อืม
แล้วบอกได้ด้วยนะคะสำหรับอาจารย์ท็อปนะคะอาจารย์ท็อปจะตรวจยังไงบ้างคะแบบนี้
คือการตรวจของผมก็คือผมต้องจุดธูปเทียนครับแล้วระลึกนึกถึงองค์บรมครูผมก่อนแล้วไหว้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนเพื่อให้ท่านเปิดโลกธาตุให้ในที่นี้ก็คือว่าจิตเราต้องน้อมไปอารมณ์ที่พุทธานุสติกรรมฐานครับนะ แล้วจะเห็นหรือไม่เห็นนั่นน่ะมันอยู่ที่ว่าครูบาอาจารย์ท่านจะอนุญาตไหมสมมุติว่า <coughs> ถ้ามันเป็นเรื่องของเราเขาก็จะยกธูปเทียนดอกไม้บูชาครูเขาอันนี้เรื่องจริง คือเมื่อก่อนมีคนมาถามผมเยอะแยะว่าฉันมีอะไรมีนู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนู่นอย่างนี้อย่างนี้ผมไม่ตอบนะในข้อความเพราะว่าทำไมผมถึงไม่ตอบ ผมตอบได้แค่เพียงว่าไอ้ที่ผมตอบอะผมจะตอบหมอต่อเมื่อคนนั้นน่ะ ยกดอกไม้ธูปเทียนให้ความเคารพครูบาอาจารย์ผมแล้วผมถึงจะมีหน้าที่ตอบในที่นี้ก็คือเหมือนกับคุณน่ะ
ค่ะ
ขอให้ตอบให้ได้ไหมก็เหมือนกับคุณยกธูปเทียนดอกไม้แล้วบูชาครูถูกต้องเงี้ย ผมก็ถึงตอบให้ได้แต่ถ้าคุณไม่ได้แบบไอ้นี่เข้ามาในข้อความแชทแล้วก็ถามใช่ไหมว่าฉันมีองค์อะไรอะไรเงี้ยผมก็จะไม่ตอบถามว่าทำไมไม่ตอบเพราะว่าปัญหามันก็คือว่าแค่บูชาครูผมเนี่ยคุณก็ยังไม่ทำถามว่าใครจะตอบให้คุณได้คนที่จะตอบให้ได้หนึ่งครับต้องเป็นคนมีองค์ด้วยกันสองต้องเป็นคนที่ปฏิบัติตัวไว้ดีครับแล้วมีทิพจักขุหรือทิพยญาณในที่นี้ก็คือมีใจเป็นทิพย์ ใจเป็นทิพย์ก็คือพลังจิตประเภทหนึ่งที่สามารถรู้เห็นการอนาคตได้นะแต่แค่เพียงว่า มันเหมือนกับว่ามันไม่สามารถอธิบายได้โดยเป็นลักษณะรูปลักษณ์โดยตรงนะเหมือนกับหุ่นเนี่ยที่เรามาวางข้างหน้าเนี่ยเป็นองค์แทนพระแม่ทั้งสาม ถ้าหากมีใครมีความเชื่อมีความศรัทธาหุ่นทั้งสามก็จะมีพลังงานพระแม่วนเวียนอยู่บางคนก็บอกว่ามันเป็นแค่เพียงเรซินพลาสติกบางคนบอกว่าพลังงานวิ่งในทองเหลืองอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์โอ
อืม
แต่โดยจริงแล้วพลังงานไม่ได้จำกัดครับว่าจะวิ่งที่ใดที่ไหนยังไงแต่พลังงานเหล่านี้ มีสำหรับคนที่มีพลังจิตพลังงานจะเคลื่อนที่ได้ตลอด คือต่อให้ไม่มีรูปลักษณะพลังงานก็เคลื่อนที่ได้ แต่มนุษย์เราอะชอบยึดติดยึดถือว่ามันจะต้องเป็นโลหะทองเหลืองมันต้องเป็นหิน มันจะต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นโดยจริงๆแล้วอะแม้กระทั่งหุ่นพลาสติกหรือหุ่นไฟเบอร์เนี่ยพลังงานของเทพก็วิ่งได้จริงไหมเป็นพลังจิตอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าคนไปยึดถือแบบเนี้ยโดยที่ว่าไม่เชื่อเรื่องพลังงานเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อันนี้พูดตรงๆนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะคนที่จะตอบเรื่องเทพได้ถามว่าเป็นยังไงคือหนึ่งครับต้องเป็นร่างทรงที่ครูบาอาจารย์ท่านอนุญาตไว้แล้วอนุญาตในที่นี้ก็คือเหมือนช่วยคนในที่นี้คือช่วยเปิดเพื่ออธิบายและเพื่อสอนโดยตรงตั้งแต่แรกแต่บางคนไม่เข้าใจนะบางคนคิดว่าเข้ามาในข้อความแล้วจะได้ไปบางคนมานั่งหน้าคำถามในคำถามถามตอบดวงแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาว่า คนเราเนี่ยคนเก่งมีเยอะแล้ว แต่คนชำนาญหายากกว่าชำนาญเนี่ยคือสามารถอย่างรู้ได้ด้วยอำนาจจิตว่าคนนั้นมีอะไรอะไรแบบนี้ก็เหมือนวันก่อนเนี่ยมีคำถามเข้ามาเป็นคำถามที่ยากยิ่ง ทำไมเขาบอกว่าแฟนผมมาทำของใส่เขา ทั้งที่ว่าเขาอยู่กับผม ผมบอกเลย
หมาย ถึงมีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งก็แต่งงานกันอยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหมคะ
อืม
อยู่ด้วยกันในบ้านหลังเดียวกันละแล้วคราวเนี้ยเหมือนอาจารย์ท็อปเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ย
อืม
เขาบอกว่ามีแต่คนไปดูดวงให้เขาค่ะว่าเขาเนี่ยถูกคนทำของใส่ แล้วหมอพวกนั้นน่ะก็บอกว่าแฟนเขาเป็นคนทำของใส่เขา
อืม
ซึ่งเขาก็รักกันดีอยู่แล้วเขาไม่ได้สงสัยแฟนเขาเลย
อืมอืม
สุดท้ายอาจารย์ท็อปดูดวงให้เขาบอกว่าไม่ได้มีเรื่องของคนทำของใส่แต่เป็นอาการของคนที่มีองค์จับนะคะ
อืม
คือองค์จะมาลงอ่ะ
อืม
องค์จะมาลงแล้วแล้วก็เลยมีอาการปวดหัวเวียนหัวคลื่นไส้ในวันโกนวันพระอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่พอดีเขาก็ ทางบ้านนึกไปว่าเชื่อหมอดูเชื่อหมออะไรพวกนั้นว่าแฟนเขาเป็นคนทำแต่เขาก็ยังอยู่ด้วยกันดีอยู่ เขาก็รักกันดีอยู่
แล้วทางผู้หญิงเนี่ยเผลอๆจะเป็นร่างเจ้าแม่กวนอิมเอาด้วย อันเนี้ย
ดูแล้วกลายเป็นว่าตรวจองค์ตรวจเทพแล้วทั้งสองก็มีองค์เหมือนกันทั้งสองคนเลย
อืม
แต่เหมือนกับว่าฝ่ายหญิงก็เจอบททดสอบ
อืม
ฝ่ายชายเนี่ยก็มีอาการของคนที่ว่าจะต้องรับครูแล้วไม่งั้นก็จะเงี้ยปวดหัวคลื่นไส้
มีแต่ปัญหาอืม
วันโกนวันพระอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือบางทีเนี่ยถึงเราจะอธิบายอะไรได้บางคนเนี่ยโทรมาก็บอก
แต่สองคนนั้นเขาก็เชื่ออาจารย์ท็อปนะเพียงแต่ว่าเขาก็ต้อง
อืม
บอกว่าก็เขาก็ถามว่าเมื่อไหร่ทางครอบครัวเขาจะเข้าใจ ก็คือตอนที่เขาทำหน้าที่แล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็มีช่อง
อืม
YouTube ของตัวเองเรียบร้อยแล้วคือเป็นหมอดูมีชื่อเสียงแล้วล่ะตอนนั้นน่ะเขาก็จะเชื่อนะคะ
คือคนเราเนี่ยผมจะบอกอย่างหนึ่งบางคนเนี่ยมาตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยบางทีเนี่ย
ค่ะ
การที่เราเป็นญาติก็จริงนะแต่ว่าถ้าหากเราอยู่ภายนอกแล้วว่าเราไม่ควรเข้าไปยุแยงตะแคงรั่วให้ตระกูลหรือคนในครอบครัวเขาแตกแยกเพราะอย่างนั้นจะเป็นกรรมใหญ่ของเรานะมันไม่เหมาะบางทีเนี่ยมีคนถามผมว่าเนี่ยอาจารย์ตรวจองค์ตรวจเทพให้ผมหน่อยสิ
ค่ะ เออ จริงๆแล้วค่ะอาจารย์โอ้นึกถึงเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอาจารย์ทอมอาจารย์โอ้นึกถึงจรรยาบรรณของหมอดูข้อหนึ่งอะค่ะ ที่เขาบอกว่าห้ามทำให้สามีภรรยาต้องบาดหมางใจกัน อาจารย์โอ้ก็ไม่เข้าใจนะว่าพวกคนที่ดูดวงทั้งหลายนั่นน่ะเขามาละเลยข้อนี้ได้ยังไงมาบอกว่าผู้หญิงทำของใส่แฟนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มาทักได้ยังไง
อืม
เขาบอกว่าถ้าหมอดูที่มีจรรยาบรรณจริงเขาจะไม่ทักแบบนี้นะคะ
อืม
อืม
ก็เอาเป็นว่าที่เรามาพูดในตรงนี้เพราะว่าที่เราพูดไว้เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะว่าการที่เราอ่ะจะไปดูให้ใครหรือตรวจองค์ให้ใครเนี่ย ผมพูดคำหนึ่งนะ ใครจะเป็นคนที่ตรวจองค์ให้เราได้ในที่นี้ก็คืออาจารย์ผู้ทรงญาณผู้อย่างรู้ แต่การอย่างรู้ในทรงญาณนั้นนะคืออยู่ข้อปฏิบัติข้อวัดก็คือสวดมนต์ภาวนาบ่อยหรือเปล่าหรือนั่งสมาธิบ่อยหรือเปล่าถึงจะเป็นเขาเรียกว่าข้อวัดในการปฏิบัติ
อืมอืม
บางคนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรตรงนี้เลยแล้วก็สุดท้ายพอไปตรวจให้เขาแล้วก็บอกว่าผัวเมียทำของให้ใส่ผัวทั้งๆที่ว่าก็ไม่ได้ทำจริงๆอันนี้ผมพูดตรงๆนะเพราะวันนั้นนะผมนั่งตรวจด้วยสภาวะจิตแล้วลงไปผมมองคือเวลาผมจะดูใครผมจะมองจากความเป็นกลางความเป็นกลางนี่คืออะไรรู้ไหม
อืม
ไม่มีเขาไม่มีเราหรือไม่มีสิ่งใดทำใจให้ว่างแล้วมองลงไปพอมองลงไปถึงต้นสายปลายเหตุเสร็จพ่อแม่ถึงแม้ว่าจะเป็นพ่อแม่ของลูกก็ตามแต่พ่อแม่ไม่มีสิทธิ์เข้าไปก้าวก่ายในครอบครัวของลูกเพราะมันเป็นเรื่องของลูกที่ลูกออกไปมีครอบครัวข้างนอกแล้วไม่ควรเข้าไปยุ่ง
อืม
เพราะมันคือปัญหาที่เขาต้องไปแก้กันเอาเองแต่การที่เขาจะทำของใส่กันนั้นผมมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ในความรู้สึกเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นผมมองอย่างเป็นกลางผมพูดตรงนะ ถ้าผมมองแบบลำเอียงแม้แต่น้อยอ่ะ คือใจของคนที่เวลาตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ย ใจต้องเป็นกลางเป็นกลางในที่นี้คือไม่คิดอยากได้อยากมีหรือไม่คิดอะไรเลยใจปล่อยให้ว่างไปเลยแล้วถามออกไป
แล้วต้องมีข้อนี้ด้วยนะที่ว่าเอ้ยเขาบอกว่าหมอดูคนอื่นเขาดูไว้แบบนี้
อืม
แล้วเราก็อย่าเอาคำพยากรณ์ของหมอดูคนอื่นมาอ้างอิงเพื่อที่จะทำนายของส่วนของเรา
หรือว่าเราจะดูจากเหตุผลที่ว่าเราเคยได้ยินเขาว่าหรือว่ามามันไม่ใช่
อืม ค่ะ
ผมอะได้ยินมาบ่อยมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมคือการดูด้วยกันว่าเขาว่าและว่ามาเขาว่าว่ามาคือกระซิบกระซาบว่าพูดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นโดยที่ว่าเราไม่รู้เรื่องจริงของเขาแต่การที่เราจะรู้เรื่องจริงของเขาคือเราต้องวางใจให้เป็นกลาง
ค่ะ
ทุกคนที่มาดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพกับผมผมจะวางใจให้เป็นกลางก่อน เมื่อใจเป็นกลางแล้วเวลาดูมันจะแม่นแต่ถ้าเกิดว่าเรามีอคติกับเขาตั้งแต่แรกเนี่ย
ค่ะ
เราจะดูเขาไม่แม่นละ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ค่อยสุงสิงกับใครอันนี้เรื่องจริงนะ การดูดวงอ่ะผมไม่ค่อยสุงสิงกับใครก็เพราะปัญหาคือผมต้องวางใจให้เป็นกลาง เหมือนคุณอ่ะจะพูดอะไรออกไปเนี่ยคุณต้องใช้สมาธิก่อนพอใช้สมาธิแล้วมันจะเป็นจริง แต่ถ้าเกิดว่าคุณพูดโดยที่ว่าคิด มันจะไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นความคิดของเรา แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงจุดนั้นอ่ะเราจะต้องใช้สมาธิมองดูก่อน
อ๋อ จริงค่ะอาจารย์ของอาจารย์โอ้เนี่ยก็ยังสอนเลยนะบอกว่า
อืม
เราอย่าใช้ความคิดหรือว่าประสบการณ์หรือว่าอคติของตัวเองอะไปทำนายให้ลูกดวงเราเห็นดวงเป็นยังไงเราก็ต้องกล่าวไปแบบนั้นแต่ว่าเราอย่าเอาความคิดหรือประสบการณ์ของเราเราคิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยในเรื่องของประสบการณ์ของเราที่เคยผ่านมา
อืม
แล้วเหมือนกับว่าเขาต้องเป็นเหมือนอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องแบบว่าดูดวงเป็นอย่างไรคำถามเป็นอย่างไรคำตอบเป็นอย่างไรดวงบอกว่าอย่างนี้ก็ตอบไปแบบนั้นนะคะ
คือ เวลาตอบต้องตอบอย่างเป็นกลางที่สุดสองเห็นว่าเห็นไม่เห็นว่าไม่เห็น
ใช่
เพราะ
รู้คือรู้ไม่รู้ก็ต้องบอกว่าไม่รู้
ใช่มันชัดที่สุดก็คือผมจะพูดขึ้นมาอีกคำหนึ่งว่าอย่างดวงคนที่มาดูวันก่อนเนี่ยดูยากมาก คือเขาเป็นคนแบบมีระดับนะชั้นสูงและอีกอย่างหนึ่งมีคนบอกว่าเขามีท้าวเวสสุวรรณมั่ง มีองค์ฤาษีมั่งมีอะไรมั่งสารพัดเลยแต่ผมเปิดขึ้นมาโดยตลอดนะ
อืม
ผมหลับตาแป๊บหนึ่งแล้วผมเพ่งใช้จิตเพ่งเข้าไปมองหน้าใกล้ๆผมเห็นเป็นพระพิฆเนศขึ้น
ค่ะ
แล้วผมถามเขาว่าพี่ทำอะไรเหรอบอกผมเป็นเจ้าของบริษัทออกแบบ
ค่ะเขาทำงานศิลปะ
ใช่ศิลปะเพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นคนออกแบบศิลปะผมก็ไม่แปลกใจเรื่องพระพิฆเนศอยู่แล้วแต่พอเขา
ใช่ เพราะว่าพระพิฆเนศเป็นเทพแห่งศิลปินนะคะ
ใช่ผมเลยบอกเขาว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนน่ะที่ดูคนอื่นน่ะเวลาดูนะถ้าหากว่าไปตั้งอคติแล้วไปดูเขาอ่ะจะไม่แม่นแต่ถ้าเราไม่ตั้งอคตินะวางใจให้นิ่งและเป็นกลางที่สุดนะอะไรที่ออกมานั่นน่ะถือว่าถูกต้อง
อืม อีกอย่างนะคะเรื่องตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ้าตัวที่เป็นเจ้าชะตาเนี่ยมาดูเนี่ยแล้วหมอดูสังเกตลักษณะบุคลิกท่าทางเขาแล้วมาบอกว่าอย่างเช่นเขาตัวใหญ่เขาดูเสียงใหญ่เนี่ยบอกเขาเป็นยักษ์เป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็ไม่ได้นะ
อืม อืม ไม่ได้
เราเห็นเขาเป็นผู้หญิงแบบสวยๆเลยเนี่ยเราจะบอกว่าเขาเป็นพระแม่อุมาหรือพระแม่กาลีก็ไม่ได้นะ
ก็ไม่ใช่อีก
เราต้องดูไม่ใช่ดูแค่ภายนอกนะคะเราต้องดูไปถึงภายในซึ่งอาจารย์ท็อปเนี่ย
คือ จิตคือเรา
สามารถที่จะใช้อะไรคะ
ต้องเอาจิตเราเพ่งเข้าไปถามครูท่านคือในที่นี้ผมจะใช้จิตของผมมาเพ่งเข้าไปถามครูท่านเวลาผมเพ่งเข้าไปเนี่ยผมจะมองเข้าไปเนี่ยผมจะไม่ถามข้างหน้าว่ามีอะไรอะไรแบบไหนจะเฉยไปเสร็จแล้วเราทำใจให้เป็นกลางมองแบบ
ค่ะ
เหมือนตั้งคำถามขึ้นมาในใจก่อนว่าท่านคือใคร พอภาพปรากฏขึ้นในหัวแวบแรกของจิตสมาธินั่นแหละจะเป็นถูกต้องที่สุด
คืออาจารย์เขาจะเห็นอะไรคะ
จะเห็นเป็นภาพปรากฏขึ้นมาแล้วตอบได้เลยแต่จะบอกได้แค่เพียงว่าเวลาดูน่ะอย่าเอา
อืม
ลักษณะบุคลิกเขาเข้าไปยัดไว้กับองค์เทพไม่ถูก
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะจะต้องเอาจิตแวบแรกแวบแรกก็คือจิตแรกที่เห็นและสื่อสารได้อันนั้นน่ะคือใช่แน่
ใช่
ถ้าในกองกรรมฐานอย่างวิชาอื่นๆนะเขาบอกว่าให้เอาจิตแรกที่สบายที่สุดและสามารถสื่อสารได้ที่สุดนั่นคือใช่แล้วอันเนี้ย
อาจารย์โอ้ว่าคนนั้นนะที่เขาทำงานศิลปะเขาเป็นคนที่คล้ายๆแบบว่าหน้าเขาดุแล้วเขาก็พูดจาห้วนๆ อาจารย์โอ้ก็เลยมองว่าเออคนสงสัยคนก็นึกว่าเออแกต้องมียักษ์แกต้องเป็นคนดุอะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นท้าวเวสสุวรรณอันนี้ไม่ใช่เลย
อืม ไม่ใช่คืออย่าไปจับเอาบุคลิกเข้ามาเป็นองค์องค์เนี่ยจะเกิดจากไม่ใช่บุคลิก
ค่ะ
แต่เกิดจากเขาเรียกว่าญาณสมาธิในการมองไม่ใช่ไปเอาเขามาเป็นบุคลิกอย่างวันนี้มีลูกศิษย์เรามาฟ้องเราบอกไงรู้ไหมเอาเทียนมาระเบิดเทียนชัยระเบิดน้ำ
ค่ะ
แล้วบอกว่ามีปู่ฤาษี 9,999
อืม
และองค์ท้าวเวสสุวรรณ 9,999
อืม
ผมก็เลยนั่งคิดตายตายตั้งแต่กูเกิดมา <laughs> ยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะอันนี้เรื่องจริง
ค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ้ได้ยินกับหู
อ๋อที่บอกว่าองค์ของลูกศิษย์คนนั้นต้องเป็นคนนี้ใช่ไหม
ใช่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นโดยที่ว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่มีใครหรอกครับที่จะโทรมาแล้วจะบอกว่าเอ๊ะฉันจะดูให้เธออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเขาเรียกว่าเอามาทดสอบคน
อืม ไม่ อันนี้ลูกศิษย์อ่ะคือเขาได้รับโทรศัพท์จากคนนิรนามคนหนึ่งไม่รู้เป็นใครนะคะ
อืม
เขาก็มาทักบอกว่าเนี่ยทำไมถึงเอาหุ่นพระแม่กับหุ่น ไม่เออเนี่ยอันเนี้ยมีคนโทรมาอยู่ดีๆถามว่า
เออ
ตรวจ รู้สึกยังไงมาบอกผมว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณเฉยครับโมโหมากครับเจอสองคนแล้วครับทั้งท้าวเวสทั้งท่านดารอดครับ
คือมั่วมา ค
อ่าหนุ่มใต้นครศรีสวัสดีครับผมืค่ะ
อผมบอกคำหนึ่ง เวลาดูคนน่ะคุณอย่าไปมั่วอย่างนั้นบางคนบอกระเบิดเทียนชัยน้ำเอาเทียนหยดแล้วก็ดูไม่ใช่แบบนั้นเพราะไอ้เทียนหยดก็ยังใช้ไม่ได้อะไรก็ใช้ไม่ได้คือสำคัญสุดคือคุณต้องไปฝึกสมาธิมาก่อน
อืม
คุณต้องมีอนังคยานหรือเพนิวาสาหรือพลังจิตเอาแค่เนี้ย
แต่อาจารย์ท็อปอะเคยได้ดูตรวจองค์ตรวจเทพให้ลูกศิษย์คนนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็บอกไปแล้วแล้วก็
อืม
เด็กก็มีความเชื่อแล้วก็สัมผัสได้ถึงพลังของพระนารายณ์แล้วก็พระแม่ลักษมี
อืมอืม อ่า
ซึ่ง ได้ดูไปแล้วแล้วก็ตรวจไปแล้วแล้วเขาก็ผูกพันกับเทพมากแล้วเขาก็สัมผัสได้ของเขา
คือผม
ทุกวันนี้ก็ปั้นมาเป็นแบบดังแล้วด้วยเด็กลูกศิษย์คนนี้ค่ะ
แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่ง
แต่อะไรรู้ไหมเหมือนกับว่ามันมีคนคอยจ้องมองอยู่ไง อิจฉาบ้างเยอะนะคะอยากทำลายเยอะนะคะเออ อยากเห็นแบบว่าอย่างนี้อ๋อฉันต้องยุฉันต้องอย่างนี้นะ
คือผมจะพูดขึ้นมาคำหนึ่งสิ่งใด ที่ทำไม่ได้ อย่าอุตริทำออกไปเพราะว่ามันไม่ใช่เราแต่สิ่งใดที่เราคิดว่าเราทำได้จงทำไปนะอันนี้ง่ายที่สุด ผมอ่ะกว่าจะถึงวัน
เอางี้อาจารย์ก็จะบอกว่ามันจะมีที่ไหนอะหวังดีโดยการที่ว่าโทรมาบอกตรวจองค์ตรวจเทพให้ฟรีๆอะแล้วเขาจะคิดยังไงเขาจะมีจุดประสงค์อะไรอะรู้ไหมเขาไม่ได้อะไรหรือเปล่าเขาต้องได้สิได้อะไรได้ยุแยงตะแคงรั่ว
เออ อืม ส่วนสำหรับผมไม่คิดถึง
ได้ทำให้ลูกศิษย์กับอาจารย์เขาแตกกัน จริงไหม
สำหรับผมไม่คิดถึงจุดนั้นนะผมคิดแค่เพียงว่าเมื่อตอน
เออ
ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกัน เมื่อครั้งที่ผมก้าวเดินมาเป็น คนตรวจองค์ตรวจเทพใหม่ๆเนี่ย มีคนเคยบอกผมว่าอย่าเป็นเลยเป็นไม่ได้หรอกเดี๋ยวเป็นบ้าเขาพูดกับผมอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ว่ามันก็แปลกใจอย่างหนึ่งว่าหลายครั้งที่ผมตรวจมาก็จริงทุกครั้งแล้วก็จริงตลอด
ใช่จริงตลอด
แล้วคือผมอะวางใจมีอย่างหนึ่งที่ผมวางใจคือผมไม่ฟังคำนินทาหรือคำเสียงเยินยอชมแต่ผมทำใจว่างให้นิ่งและผมจะไม่พูดกับใครทำไมถึงไม่พูดกับใครเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะการพูดกับคนอื่นนะยิ่งพูดไปก็เท่านั้นเพราะเราอย่าไปเอาอคติคนอื่นเข้ามาใส่ใจเราเราต้องวางใจเราให้นิ่ง แล้วเวลาเราตรวจเนี่ยเราต้องตรวจโดยเอาความจริงเข้าว่าความจริงเข้าว่าในที่นี้คือ สัจธรรม สัจธรรมก็คือว่า หากแม้ผมอธิษฐานจิต หากว่าครูบาอาจารย์องค์ไหนเป็นองค์ครูของเขาก็จงปรากฏขึ้นในหัวให้ผมได้เห็นผมพูดอย่างนี้นะ แล้วถ้าเกิดว่าใช่ผมจะตอบว่าใช่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่พูดอะไรมากก็ตอบลงตรงจบลงตรงนั้นมันมีหลายๆครั้งหลายๆหนที่มีคนน่ะเข้ามาถามเรื่องราวเหล่านี้แต่ผมบอกแค่เพียงว่าถ้าหากคุณบูชาครูผมผมก็จะดูให้แต่ถ้าคุณไม่ได้บูชาครูผมผมก็ไม่มีหน้าที่ที่จะดูให้เพราะครูผมเคยเตือนไว้คำหนึ่งท่านมาเตือนในฝันนะ ท่านพูดขึ้นว่าอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราอย่าเข้าไปยุ่งจงยุ่งในเรื่องของเราการที่โทรหาชาวบ้านเขาแล้วไปบอกองค์คนนู้นคนนี้เขาไม่ถูกต้อง การที่เราเนี่ยทำในหน้าที่ของเราก็คือถ้าเขามาบูชาครูเราแล้วเรามีหน้าที่ต้องทำเราก็ทำไป
ค่ะ
อันนี้คือหน้าที่หลักอ่ะเอาละครับสำหรับใครที่ต้องการ
อาจารย์โอ้ก็ว่าคนนั้นเขาไม่ได้ทำตามหน้าที่เขาแล้วค่ะนะ
ตรวจองค์ตรวจเทพก็ติดต่อสอบถามดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และ ID รายโอสิริ15นะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ID ราย AJTOP16 เอาละครับสำหรับรายการรอบนี้
อาจารย์คะอาจารย์ท็อปคะ
อาจารย์
ถามนิดนึงได้ไหม
เอาเก่าเลย
ถามอาจารย์ท็อปว่าสมมุติถ้าเกิดว่าคนคนนั้นนะคะไม่ได้มีวิชาตรวจองค์ตรวจเทพจริงแล้วเขาไปทักว่าคนนี้มีองค์อันนั้นคนนั้นมีองค์อันนี้แล้วมันไม่ใช่องค์นั้นจริงๆอะค่ะมันจะมีผลอะไรกับ มีผลอะไรไหมคะ
ผมปล่อยผ่านเลยไปเลยไม่มีประโยชน์อะไรลกโลก ลกโลกคือคุณต้องเข้าใจคำหนึ่ง อะไรที่เป็นหน้าที่ของคนตรวจองค์ตรวจเทพมันเขาจะมาขอร้องให้เราทำเองแต่อะไรที่ไม่ใช่หน้าที่อย่าไปฟังเพราะมันไม่มีประโยชน์เพราะคนเรามันมีสองอย่างมันมีจริงกับเพ้อเจ้อ ส่วนใหญ่จะเพ้อเจ้อมากกว่าจริงเพราะฉะนั้นน่ะจงจำคำใจอย่างหนึ่งมนุษย์ดีเขาไม่เพ้อเจ้อนะ
อืม แล้วถ้าเกิดว่าทักไปผิดนะคะแล้วเขาไปบูชาจริงแล้วมันไม่ได้ผลเนี่ยมันเกิดผลบาปบุญอะไรไหมคะ
สุดท้ายมันก็เข้ากับเขาหมดอ่ะมันเข้ากับคนที่พยากรณ์ไปซึ่งคนที่จะพยากรณ์ได้มันต้องได้รับฉันทามติและต้องได้รับเขาเรียกว่าอำนาจในการที่จะพยากรณ์ตรงนั้นออกมาจริงๆ
อืม
ไม่ใช่แบบว่าเราจะไปโทรไปบอกแล้วเขามีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นซึ่ง มันไม่ถูกการที่เราทำสิ่งเหล่านั้นนะมันไม่ถูกต้องแล้วยิ่งโทรเข้าไปหาเขาเองแล้วตัวเองไปพยากรณ์ให้เขาเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเพราะว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะมีความสามารถที่จะเก่งกาจอะไรขนาดนั้นนอกจากว่าเขาจะมาขอร้องให้ครูเราเปิดให้ ผมพูดคำนึงนะตั้งแต่ผมเป็นคนทรงมาเป็น10 ปีอ่ะผมเห็นคนที่เพ้อเจ้อเยอะเยอะมากแต่ถามว่าคนของจริงมีไหมมีแต่เขาไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับใครหรอกถ้าเราอ่ะจะให้เขาช่วยเราก็จะเข้าไปหาเขาเองแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขาเขาก็จะไม่ได้ยุ่งกับเราแต่ถ้าเป็นเรื่องของเขาเขาก็จะเข้าคือเราก็จะเข้าไปหาเขาเองคือพูดง่ายๆว่าก่อนที่คุณจะเข้าไปหาใครเนี่ยคุณจงพินิจพิจารณาแล้วคุณต้องเข้าใจว่าอย่างหนึ่งว่าสัจธรรมคือว่า
อืม
ความจริงคือความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แล้วคนที่จะให้เขาตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยจะต้องเข้าไปหาเขาเองไม่ใช่ให้เขาเข้ามาหาอันนั้นไม่ถูกต้อง และอีกอย่างหนึ่งสัจธรรมความจริงก็คืออย่าไปพยากรณ์ให้ใครมั่วโดยที่ตัวเองไม่มีความรู้
อืมอืม
อันนั้นคือหลัก เอาละไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ